ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 9Deep channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Star มหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายอสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
ตอนที่ 457 สัมผัสสะท้าน ในขณะที่หลัวเฟิงเที่ยวเสาะหาอาคารที่พักฝึกยุทธในอดีตอันไกลโพ้นของเลียนหลัวอยู่ในโรงฝึกบ้านสวนที่หลงจุนอาศัยอยู่ในเขตปฐมบทเขาพิรุณเซียงซานจักรวาลจำลองนั้น อาจารย์คนเถื่อนหลงจุนแบกดาบแยกปฐพีโค้งคำนับอย่างมีมารยาทด้านหน้าของเขามีบุรุษร่างองอาจในชุดฝึกยุทธธรรมดายืนอยู่คนหนึ่ง หากมองชายคนนี้แล้วให้ความรู้สึกเหมือนกำลังมองหลุมดำในอวกาศก่อเกิดความรู้สึกยำเกรงจากใจ แค่แววตาของเขาก็ราวกับมองทะลุมิติแห่งจักรวาลได้ เขาก็คือจักรพรรดิอาณาจักรจักรวาลหยวนเฉินผู้มีชีวิตอมตะนิรันดร์กาลที่มีอายุขัยยืนยาวกว่าดาวเคราะห์และดาวฤกษ์นับพันนับหมื่นเท่า จักรพรรดิหยวนเฉินพยักหน้า ฉันจะแสดงขวานที่หนึ่งสำหรับการฝึกป้ายอลหม่านขวานยักษ์ให้ดู หลงจุนหน้าเป็นประกาย จักรพรรดิหยวนเฉินยื่นมือออก ปรากฏขวานยักษ์เล่มหนึ่งอยู่ที่มือ พร้อมกับนั้น มิติภายในโรงฝึกยุทธเกิดการเปลี่ยนแปลง กลายสภาพเป็นฉากทัศน์ของดวงดาวแห่งจักรวาล ดูให้ดีนะ สองตาของหยวนเฉินล้ำลึกสุดหยั่งคาด คล้ายกับแฝงไว้ด้วยมิติของห้วงจักรวาล ขวานยักษ์ในมือถูกยกขึ้น ทั้งคนทั้งขวานกลายเป็นขวานยักษ์พุ่งขึ้นฟ้าในพริบตา ลำพังจิตสำนึกอันเข้มข้นองอาจที่กลายเป็นขวานยักษ์นั้น ก็เพียงพอที่จะทำให้มิติสั่นสะเทือนราวกับจะปริออก ขวับสะบั้นขวาน แค่จักรพรรดิหยวนเฉินเหวี่ยงขวานยักษ์ในมืออย่างเย็นชา มิติดวงดาวก็ผนึกนิ่งราวกับแผ่นกระดาษแผ่นหนึ่ง จากนั้นถูกฉีกขาด แม้แต่ดาวฤกษ์หลายดวงที่อยู่ด้านหน้าที่ถูกผ่าก็แยกออก จากนั้นมิติในโรงฝึกยุทธเกิดการสั่นสะเทือน ตามมาด้วยท้องฟ้าดวงดาวที่สูญสลาย ก่อนกลับคืนสู่ฉากทัศน์ปกติ ดวงตาของหลงจุนเบิกจนกลมโต ในหัวฉายวนฉากเมื่อครู่ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ยามยกขวานจิตสำนึกถูกรวบรวมจนสุดขีด ยามสะบั้นขวานมิติผนึกนิ่งและฉีกขาดราวกับแผ่นกระดาษ ป้ายอลหม่านขวานยักษ์ลึกล้ำที่สุดในบรรดาป้ายอลหม่านทั้ง52ป้ายจักรพรรดิหยวนเฉินกล่าวด้วยเสียงเย็นชาหากเธอรู้กระจ่างในขวานแรกนี้จนผ่าชั้นที่4ของสะพานเชื่อมนภาแล้วฉันจะมาสอนเธอฝึกขวานที่สองครับอาจารย์หลงจุนขานตอบอย่างมีมารยาท จักรพรรดิหยวนเฉินพยักหน้าเล็กน้อยมุมปากเชิดขึ้นเบาๆดูคล้ายเป็นรอยยิ้มแต่ก็หายลับไปในทันทีอย่างนี้นี่เองมันเป็นอย่างนี้นี่เองหลังจากอาจารย์จากไปแล้วหลงจุนตื่นเต้นจนสายตาเป็นประกายขวานแรกนี้ที่แท้ต้องใช้แบบนี้ที่จริงตอนที่จักรพรรดิหยวนเฉินใช้กระบวนท่านั้นจงใจเคลื่อนไหวให้ช้าและในจิตสำนึกชี้นำให้หลงจุนสัมผัสรู้ช่วยให้หลงจุนรับรู้อย่างกว้างขวางเป็นครั้งแรกถึงกระบวนท่านี้ ท่านพ่อบุญธรรม จงคอยดูเถิดคอยดูตู่มั่งมุ่งสู่ระดับสูงสุดยอดเถิดคนเถื่อนหลงจุนพึมพำเสียงเบาจากนั้นเริ่มฝึกฝนขวานแรกอย่างต่อเนื่อง ขวานที่หนึ่งของป้ายอลหม่านขวานยักษ์มีความลึกล้ำพิสดารอย่างยิ่งหากเรียนรู้ขวานที่หนึ่งได้กระจ่างแล้วเขาก็จะเอาชนะป๋อหลันสุดยอดอัจฉริยะผู้นั้นได้อย่างง่ายดายป๋อหลันเองก็เพิ่งจะผ่านไปได้แค่ชั้นที่สองเท่านั้น นครอลหม่านที่แท้นี้ก็คือของวิเศษอย่างที่สามของนครอลหม่านป๋อหลันชายหนุ่มเสื้อขาวที่แบกกระบี่โลหิตยืนอยู่หน้าประตูนครอลหม่าน มองดูศิลาจารึกขนาดยักษ์ที่ตั้งตระหง่านซึ่งมีตัวหนังสือแนะนำสิ่งเรียกว่าของวิเศษอย่างที่สามทำเอาสายตาเย็นเยือกของเขาเกิดประกายวาบขึ้นอาจารย์สั่งให้ฉันไปหาเมื่อบรรลุถึงระดับอมตะชนแล้วฉันจะบรรลุถึงอมตะชนให้ได้โดยเร็วที่สุดต้องทำให้ได้ป๋อหลันการประลองยุทธอัจฉริยะในรอบ10 ล้านปีเขาก็สามารถชิงอันดับที่หนึ่งได้แม้ว่าเขาจะได้เห็นว่ามีจักรพรรดิบางอาณาจักรจักรวาลรับหลงจุนไปเป็นศิษย์แต่ในใจของเขานั้นไม่เคยเห็นคนอื่นเป็นคู่ต่อสู้เลยในใจเขาไร้คู่ปรับดังนั้นเขาจึงไร้เทียมทานคู่ต่อสู้ของเขาคือตัวเขาเองต้องเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นจนบรรลุเป็นอมตะชนเป็นสุดยอดนักรบของอมตะชนเป็นอำมาตย์เป็นราชันปอหลันพึมพำ เพราะมีความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าดังนั้นหลังจากที่เขาก้าวหน้าในหลักวิถีพลังงานต้นตอสายมิติแล้ว แม้หยั่งรู้ในหลักมิติอย่างลึกล้ำ ย่อมทำให้สายพลังงานอื่นๆในสายมิติแข็งแกร่งขึ้นด้วย อันที่จริงเขาสามารถศึกษาค้นคว้าทุกสาย ไม่ว่าจะเป็นทอง พฤกษา วาลี อัคคี หรือปัตตภี ห้าสายนี้เป็นห้าสายที่เหมาะกับสายมิติมาก ทว่าสิ่งที่เขาเลือกกลับเป็นสายวายุ ทั้งที่วายุอัศนีลำแสงเหมาะสมกับกาลเวลามากกว่า แต่ความทะเยอทะยานของเขาสูงมาก สูงกว่าเจ้าแคว้นแห่งกาลเวลามากมายนัก แต่ในแง่พรสวรรค์แล้ว เขาเองก็เหนือกว่าล็อก เจ้าแคว้นแห่งกาลเวลามากมายเหลือเกิน เขามีต้นทุนเช่นนี้ หลงจุนมีจักรพรรดิหยวนเฉินเป็นอาจารย์ พรสวรรค์ในการต่อสู้ก็แข็งแกร่ง ปอหลันไม่เคยเอาคนอื่นมาใส่ใจ คู่ต่อสู้ของเขาก็คือตัวเขาเอง เหล่าอัจฉริยะคนอื่นๆ อย่างมารมายากาลอส อูก้า อ้ายเฉิน เจียม่อ หลงหวิน เป็นต้น ต่างมีประสบการณ์ของตนเอง เดินมาถึงก้าวย่างวันนี้ได้ ไม่มีใครคนไหนยอมแพ้โดยง่ายดาย หลายคนยังคิดจะฝ่าเข้าเขตปฐมบท เขตดึกดำบรรพ์ อย่างหลงหวิน เป็นอัจฉริยะในเขตดึกดำบรรพ์ แต่ตอนนี้เขากลับถูกหลงจุนแซงหน้า มีหรือเขาจะยอม กระแสอากาศอลหม่านลอยละล่อง หลัวเฟิงเดินไปตามถนน เห็นอาคารที่พักฝึกยุทธด้านหน้าหลังหนึ่ง บนกำแพงของอาคารหลังนี้มีตัวอักษรแถวหนึ่ง คล้ายกระแสเก้าชั้นฟ้า อาคารไหนที่บนกำแพงมีการเขียนชื่อของค่ายกระแสใดไว้ ก็แปลว่าอาคารหลังนี้เป็นอาคารสถานะที่สำหรับการฝึกยุทธของค่ายกระแสนั้น และห้ามการครอบครองเป็นของส่วนบุคคล ทั้งนี้เพราะนอกจากป้ายนครอลหม่าน 52 ป้ายแล้ว ยังมีจารึกรอยขีดเขียนบนดาดฟ้าอาคารภายในนครอลหม่านจำนวนมากที่ทรงคุณค่า ดังนั้นอาคารเหล่านี้จึงได้กลายเป็นอาคารฝึกยุทธสาธารณะ ใครก็มีสิทธิ์เข้ามาเยี่ยมชมได้ อาคารที่หลัวเฟิงเลือกเอาไว้ 112 หลังก่อนหน้านี้ มี 103 หลังที่เป็นอาคารฝึกยุทธสาธารณะ ที่แท้เหลียนลั่วผู้บัญญัติเคล็ดวิชาโลหิตลอยล่อง เคยอาศัยอยู่ที่นี่เอง 112 หลังที่ฉันเลือกไว้ก่อนหน้านี้ ไม่มีที่แห่งนี้เลย หลัวเฟิงนึกในใจ ช่วยไม่ได้ นครอลหม่านกว้างใหญ่เกินไป อาคารที่ฝึกฝนยุทธมีมากเกินไป การค้นหาอย่างปูพรมแค่8 วัน ไม่มีเวลาที่จะศึกษารอยจารึกบนดาดฟ้าได้อย่างละเอียดทุกหลัง ได้แต่ตัดใจด้วยเวลาอันสั้น เข้าไปในตัวอาคาร ขึ้นไปตามบันไดอย่างรวดเร็วจนไปถึงดาดฟ้า ดาดฟ้าที่มีความกว้างและยาว100 เมตร มีรอยขีดเขียนจารึกสับสนอยู่จำนวนหนึ่ง ทั้งยังมีตัวอักษรที่ดูพิเศษอยู่หลายแถว นี่คืออาคารฝึกยุทธของเหลียนลั่วยอดอัจฉริยะหรือ หลัวเฟิงขมวดคิ้วด้วยความสงสัย สิ่งที่เจินเยี่ยนอ๋องแนะนำก็คือสิ่งนี้หรือ ฟึบ หลัวเฟิงกระโดดลงจากดาดฟ้าลงมาที่หน้าประตู มองตัวเลขที่เขียนอยู่บนชื่อ หมายเลข 02900228981 จริง หมายเลขนี้ก็ถูกต้อง ที่นี่แหละ หลัวเฟิงกระโดดทีเดียวก็ขึ้นไปบนดาดฟ้า จารึกบนดาดฟ้าหลังนี้ หลัวเฟิงสำรวจดูอย่างละเอียด อาคารสิ่งก่อสร้างภายในนครอลหม่าน แทบจะใช้แร่หินชนิดเดียวกัน แร่หินที่มีมาตั้งแต่จักรวาลแรกเริ่มเหล่านี้ ผ่านมาเป็นล้านล้านปีก็ไม่ผุพัง เป็นที่อัศจรรย์นัก รอยจารึกขีดเขียนที่มีอยู่หลักล้านล้านปียังคงชัดเจนอย่างยิ่ง สำนึกกระบี่ หลัวเฟิงคุกเข่าลงดูรอยจารึกวุ่นวายที่เขียนอยู่บนดาดฟ้า ตั้งใจดูอย่างละเอียดพบว่ารอยจารึกเหล่านี้มีจำนวนไม่น้อย ที่มีความใกล้เคียงกับสิ่งที่อยู่บนป้ายอลหม่านเก้าชั้นฟ้า ให้ความรู้สึกแบบเดียวกับป้ายอลหม่านเก้าชั้นฟ้าอยู่ แต่เป็นแค่รอยขีด ไม่ได้มีระเบียบ จะมีประโยชน์อะไร แต่เจินเยี่ยนอ๋องก็อยากให้ฉันมาที่นี่ หลัวเฟิงกวาดตามองจู่ๆก็มองเห็นบริเวณขอบดาดฟ้า มีตัวอักษรประหลาดเขียนอยู่หลายแถว ปปถา แปลให้หน่อย อยากรู้ความหมาย หลัวเฟิงออกคำสั่งในใจ ไม่มีปัญหาปปถารีบแปลโดยฉับไว จอภาพคอมพิวเตอร์สลับแขนของหลัวเฟิง ปรากฏถ้อยคำที่แปลออกมา ฉันเหลียนลั่วศึกษาป้ายอลหม่านเก้าชั้นฟ้า ใช้เวลา 3,000 ปีเพื่อหยั่งรู้ ในที่สุดก็บัญญัติเคล็ดวิชา โลหิตลอยล่อง ฮ่าฮ่าฮ่า เมื่อโลหิตลอยล่องสำเร็จ ภาพจารึก3ภาพแรกก็ไม่เป็นความลับสำหรับฉันอีกต่อไป ทุกอย่างกระจ่างแจ้ง ภาพ3ภาพนี้คือรากฐานของการสัมผัสรู้ป้ายอลหม่านเก้าชั้นฟ้า เมื่อรากฐานของฉันหนักแน่น จะมีใครทัดเทียมได้ ต่อให้คนอื่นๆสัมผัสอย่างรู้ภาพจารึก4ภาพ แต่การหยั่งรู้สายมิติก็ไม่แน่ว่าจะเหนือกว่าฉัน ฉันมีความมั่นใจเต็มเปี่ยมว่าภาพจารึกที่4ที่5และที่6จะฝึกฝนอย่างไร อนาคตย่อมบรรลุเป็นอมตะชน ถูกแต่งตั้งเป็นชั้นราชัน ตัวอักษรหลายแถวรวมกัน108ตัว แต่พอเปลี่ยนเป็นภาษาจีนแล้ว ตัวอักษรแตกต่างไป เชื่อมั่นขนาดนี้หลัวเฟิงตกใจ ประโยคเหล่านี้ได้แฝงไว้ซึ่งความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้า แม้ว่าจะผ่านมานับล้านล้านปี หลัวเฟิงก็เสมือนได้เห็นสุดยอดอัจฉริยะผู้หนึ่งในโบราณกาลที่บัญญัติวิชาโลหิตลอยล่องแล้ว เกิดความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมต่ออนาคต และทิ้งประโยคเหล่านี้ไว้ จริงอย่างว่าความเร็วในการรุดหน้าของเขาน่าตกใจ บรรลุเป็นอมตะชนแล้วก็ถูกแต่งตั้งเป็นอำมาตย์ทันที จนถึงวันที่ดับสูญ อายุของเขายังไม่ถึง100,000 ปี หากว่าอายุยืนยาวกว่านั้นอีกสักหน่อย อาจขึ้นเป็นราชัน น่าจะไม่มีปัญหา หลัวเฟิงพยักหน้าคิด ความเร็วในการพัฒนาฝีมือของเขาคนนี้ ไม่ได้ด้อยไปกว่าปอหลันเลย บนดาดฟ้าหลัวเฟิงยืนครุ่นคิดอยู่นาน หลัวเฟิงปปถาลองเรียก ที่เรียนรั่วพูดไว้น่าจะไม่ผิด ภาพจารึก3ภาพแรก เป็นรากฐานของป้ายอลหม่าน9ชั้นฟ้า เคล็ดวิชาโลหิตลอยล่องได้รับการเสนอจากเจียนเหยียนอ๋องว่าเป็นเคล็ดวิชาด้านพื้นฐานที่ดีที่สุด ที่เขาสามารถบัญญัติเคล็ดวิชานี้ออกมาได้ แสดงว่ามีความเข้าใจกระจ่างแจ้งในภาพจารึก3ภาพแรกอย่างยอดเยี่ยมที่สุดแล้ว รากฐานที่ยิ่งแข็งแกร่ง อานุภาพยิ่งร้ายแรง เหมือนอย่างเช่นตอนที่เธอฝ่าสะพานเชื่อมนภาชั้นที่1คู่ต่อสู้ใช้กระบวนกระบี่ทองแค่3เล่ม กลับสามารถเปล่งอานุภาพที่เหนือกว่าการที่เธอใช้กระบี่ทอง9เล่มในกระบวนท่ากระบี่นภาเสียอีก ความสำคัญของพื้นฐานนั้นหลัวเฟิงรู้แต่แรกแล้ว การจะสร้างตึกลากฟ้าสักหลัง สิ่งสำคัญคือจะต้องวางรากฐานให้ดี รากฐานหนักแน่น ผลงานก็ยิ่งน่าตะลึง รากฐานของเลียนลั่วผู้นั้น เห็นชัดว่าบรรลุถึงขั้นเก่งกาจสุดยอด หลัวเฟิงจ้องมองตัวอักษรหลายแถวนั้นเงียบๆ ดูอย่างตั้งใจ ดูอะไรอยู่นั่น ไม่ได้ฟังคำพูดของฉันหรือ ปปถาร้องขึ้นอย่างไม่พอใจ เงียบก่อน สีหน้าหลัวเฟิงจริงจัง สองตาเป็นประกาย จ้องไปยังตัวอักษรประหลาด108ตัว โดยที่อ่านไม่ออก เจียงเยี่ยนอ๋องอยากให้ฉันมาดู น่าจะให้มาดูตัวอักษร108ตัวนี้ หา ปปถาตกใจ ก่อนหน้านี้ฉันยังไม่เห็น แต่พอทอดเวลายาวออกไปก็เริ่มรู้สึกได้ หลัวเฟิงจ้องเขม็ง ตัวอักษร108ตัวนี้ แต่ละตัวมีสำนึกที่ผิดแผก แต่ละตัวอักษรทั้ง108ตัวนี้เมื่อรวมไว้ด้วยกัน กลับมีความสมบูรณ์แบบยิ่ง ทำให้ใครก็ตามถ้าไม่ดูอย่างละเอียด ก็ไม่อาจรู้สึกได้ว่าตัวอักษร108ตัวนี้ แต่ละตัวมีสำนึกที่แตกต่างกัน ในหัวของหลัวเฟิงปรากฏภาพจารึกแผ่นที่3บนป้ายอลหม่าน9ชั้นฟ้า ภาพแผ่นที่3นั้นคือภาพพายุฝนฟ้าคะนอง มีหยาดฝนทั้งสิ้น108หยด น่ากลัว ช่างน่ากลัวจริงๆ ดวงตาของหลัวเฟิงไม่อาจบดบังความแตกตื่นที่เกิดขึ้น เขาถึงกับสามารถถ่ายทอดสำนึกทั้งหมดของแผ่นภาพพายุฝนคะนองผ่านตัวอักษรทั้ง108ตัว ใหม่ๆมองไม่ออก แต่พอดูอย่างละเอียดสักพัก ก็จะพบว่าเมื่อเทียบกับภาพหยาดฝนที่ออกนามธรรมแล้ว ตัวอักษรที่สลักเหมือนภาพเขียนพู่กัน รอยขีดเขียนราวกับเพลงกระบี่เหล่านี้กลับเห็นเป็นรูปธรรมขึ้นมาอย่างมาก ก่อนนี้ข้อมูลของโลหิตลอยล่องที่สืบค้นมานั้น คือเคล็ดวิชาของการใช้กระบี่ ถูกแล้ว ตัวอักษรทุกตัวที่นี่คือเพลงกระบี่หนึ่งชุด เพลงกระบี่ทั้ง108ชุด ได้อธิบายพื้นฐานของป้ายอลหม่านเก้าชั้นฟ้าทั้งหมดทั้งสิ้น ในที่สุด หลัวเฟิงก็สัมผัสอย่างรู้ได้ ถึงความน่ากลัวของอัจฉริยะในอดีตที่ชื่อเลียนลั่วผู้นั้น แต่ไม่มีเวลาที่จะตกใจแล้ว เวลานี้หลัวเฟิงดำดิ่งอยู่ในความหลงไหลในตัวอักษรทั้ง108ตัวนี้ เปรียบเทียบกับสำนึกการหยั่งรู้ที่มีต่อป้ายอลหม่านเก้าชั้นฟ้าที่ได้ศึกษามาก่อนหน้านี้ พยายามสืบค้นร่องรอยของเพลงกระบี่ทั้ง108ชุด ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ 457 ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและกดติดตามเพื่อรับฟังตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ